สวัสดีครับบอมครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญเลยครับพี่
ครับก็ทรัมป์ก็เอาอีกแล้วนะครับสร้างความผันผวนให้กับตลาดนะครับเมื่อคืนน้ำมันดิบก็เด้งขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่มันหลุด เก้าสิบ ลงไปเนี่ยมัน turn กลับขึ้นมานะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้า เหรียญก็ยัง in line กับอยู่สักประมาณ หกสิบห้า เหรียญนะครับก็ยัง in line กับ assumption เรา
อ่าเบรนท์นะครับ อันนี้เราพูดเราหมายถึงเบรนท์แล้วกัน
นะครับ อันนี้เราพูดถึง Brent นะครับ
อ่ะครับ
ก็ก็ก็ยัง in line กับ assumption เรานะครับคราวนี้กลยุทธ์ในระยะสั้นระยะกลางนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับเราแบ่งออกเป็นสามธีมแล้วกันนะครับธีมแรกนะครับก็คือตัวไหนลงมาเยอะก็มีโอกาสที่จะเด้งแรงนะครับจากการที่เราไปมอนิเตอร์ดูเซ็ตร้อยนะครับตัวที่ลงมาแรงที่สุดสามอันดับแรกนะครับจะประกอบด้วยตัวแรกก็คือ เอส พี อาร์ ซี นะครับลงมาประมาณสัก
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าเกือบเกือบสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
ใช่ครับ
ตัวที่สองเนี่ยก็เป็นไทยออยล์นะครับ
อืม
อ่าก็ลงมาสักประมาณแปดเปอร์เซ็นต์กว่าอ่าครับแล้วก็ตัว
ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าโอเคแล้วแต่แล้วแต่วันที่เริ่มอ่าโอเค
อ่าแล้วแต่วันอันนี้อันนี้อันนี้ผมเทียบกับวันที่วันที่สี่เนาะ
โอเคอ่าได้ครับ
แล้วก็ตัวสุดท้ายก็ก็สผนะครับลงมาแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกเนี้ยอย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะมีการเด้งขึ้นไปนะครับอ่าคืนบ้างบางส่วนนะครับตามตามตามราคาราคาที่มันลงมาค่อนข้างแรงนะครับแต่ถามถามว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย fundamental มันมันมันเปลี่ยนไหมก็คือตอนนี้มันยังมันยังไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะครับก็คือยังคงค่อนข้างได้รับผลกระทบจากไอ้ tariff นะครับไม่ว่ามันจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่มีใครรู้นะครับแต่ว่าหุ้นพวกนี้ได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันที่ลดลงหมดนะครับก็อย่างที่ที่เรารู้ก็สผก็ตรงไปตรงมา average selling price ลงนะครับในแง่ของโรงกลั่นก็มี stock loss แล้วก็ไอตัว จี อาร์ เอ็ม ก็ถูกกดไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมัน reverse trend ไอ้พวกนี้ก็มีโอกาสอันนี้คือธีมแรกธีมที่สองนะครับคือธีมการ
อืม
restocking ใน short term นะครับ
อืม
ก็คืออ่าตอนนี้เรารู้แล้วล่ะว่าทรัมป์เขาเลื่อนให้เก้าสิบวันนะครับแล้วก็ลดเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะเกิดการ restocking ก็คือรีบตุนของไว้ก่อนก่อนที่เราเราจะไม่รู้อีกเก้าสิบวันจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ ใช่เลย
นะครับอันเนี้ยมันเป็นธีม restocking พอเป็นธีม restocking เนี่ยการ restocking เนี่ยมันเป็นการ restocking จากสินค้าที่เป็นปลายทาง นะครับหรือวัตถุดิบ นะครับนั่นหมายความว่าไอ้พวกสินค้าปิโตรเคมเนี่ย นะครับเม็ดพลาสติกอะไรพวกนี้มันอาจจะต้องเร่ง โกยเข้าไป ซึ่งจริงๆอ่ะไอ้ไอ้พวกเม็ดพลาสติกเนี่ยจริงๆมัน exempt จากไอ้ tariff ไอ้แบบเอ่อสามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มันก็อาจจะต้องมีการ
ใช่
restock กลับเข้าไปเพื่อผลิตออกมาเป็น end product ให้ได้เยอะที่สุดแล้วรีบส่งเข้าไปในอเมริกาให้เร็วที่สุด อันนี้ก็อาจจะเป็นธีมที่ สอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกหุ้นที่เป็นปิโตรเคมเนี่ยพวกนี้ก็อาจจะได้ประโยชน์ นะครับแต่มันก็ เก้าสิบ วันเนาะแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะ restocking ได้แค่ไหนมากน้อยแค่ไหนในขณะที่
อืม อืม
spread ปัจจุบันเนี่ย ยังไง earning ก็ยังติดลบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของงบ quarter หนึ่ง quarter สองเนี่ยอาจจะคาดหวังยาก เพียงแต่ว่าในช่วงสั้นอาจจะมี sentiment เชิงบวก แล้วก็ราคาหุ้นอยู่ข้างล่าง นะครับ แล้วก็ธีมที่ สาม ก็คือเป็นธีมที่เรา call ในเรื่องของผลกระทบ คนที่อาจจะได้ benefit จาก ไอ้ Trump Trade War ตรงนี้นะครับสองตัวก็คือบ้านปูกับ โอ อาร์ นะครับก็คือบ้านปูเนี่ยก็ ด้วยความพยายามที่ ประเทศที่เป็นคู่ค้ากับสหรัฐที่พยายามจะ import ของจากอเมริกามากขึ้น เพื่อลดกันได้ดุลการค้าเนี่ยนะครับ แอล เอ็น จี ก็เป็นสินค้าตัวหนึ่งนะครับที่ ต้นทุนของ อเมริกาเนี่ย competitive กับที่อื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยการ import แบบแบบพูดง่ายๆแบบแบบมี bias เนี่ยไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับระบบเศรษฐกิจมากนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ แอล เอ็น จี ก็จะเป็นสินค้าหลักตัวหนึ่งที่หลาย ๆ ประเทศอาจจะนำเข้าเพิ่มขึ้นจากอเมริการวมถึงประเทศไทย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
demand ของ แอล เอ็น จี เนี่ยก็จะดึง แก๊สออกจากระบบของ
อืม
ของของของอเมริกาออกไป ในขณะที่ราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงมาเนี่ยเราก็ได้ยินข่าวล่ำๆแล้วว่า shale oil เริ่มบ่นแล้วว่าเอ้ยอาจจะอาจจะต้องปิดนะอาจจะต้องลดการผลิตนะซึ่งการผลิต shale oil เนี่ยนะครับมันก็จะได้ by product ออกมาก็คือเป็นแก๊สซึ่งไอ้ by product ตัวนี้คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ของตลาด ตลาด ก๊าซของอเมริกาเป็นเป็นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ supply ก๊าซของอเมริกา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่เป็น downside supply หาย demand จาก แอล เอ็น จี เพิ่มขึ้น เราเลยเชื่อว่าราคาแก๊สมันจะอยู่ในระดับสูง นะครับ
เดี๋ยวนะครับพี่ปุ๊
ด้วยภาพตรงนี้เนี่ย
อันนี้
ครับ
ผมผมสนใจธีมนี้โอเคธีมแรกอ่ะผมว่ามันท่าง่ายตัวไหนลงมาเยอะขึ้นเยอะอันนี้ผมว่าท่าง่ายแต่ธีมที่พี่ปุ๊กำลังจะพูดเนี่ยเอ้ยมันมีความน่าสนใจตรงที่ว่า ผมบอกกับทุกคนก่อนแล้วว่าเก้าสิบวันตรงเนี้ยไม่ใช่ทุกคนแบบไม่ใช่ว่าแต่ละประเทศนี่คือจะใช้ชีวิตปกติไม่ใช่นะ ตัวแทนการค้าแต่ละประเทศเนี่ยจะวิ่งเข้าไปหาอเมริกา นะครับจะวิ่งเข้าไปหาทรัมป์จะวิ่งเข้าไปหาพีทนาวาโรจะวิ่งเข้าไปหาพวกเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามในการเจรจากันหมดซึ่งถ้าดูทรงแล้วเนี่ยสองสินค้าหลักๆอันนี้ผมไม่นับเครื่องบินนะ
ครับ
ผมเห็นทุกประเทศเลยนะ รวมถึงนี่ระหว่างที่พี่ปูพูดเนี่ยเวียดนามมาแล้วนะครับ อเมริกาตกลงเจรจากับเวียดนามแล้วนะครับ ข่าวบูมเบิร์กเพิ่งออกเมื่อสักครู่เลยนะครับ ซึ่งสองสินค้าที่พูดถึงคือพลังงานกับเกษตรไอ้อย่างเกษตรเนี่ยเราวิเคราะห์ไปก่อนหน้าแล้วนะนะครับว่า ซี พี เอฟ มันจะได้ประโยชน์ยังไงนะครับ แต่ว่าเนี้ยพี่ปูกำลังจะมาบอกว่าถ้าหลายๆประเทศ ยอมลดยอดขาดดุลการค้ากับในสหรัฐอเมริกา โดยการสั่งซื้อแก๊สเนี่ย พี่ปุ๊กกำลังจะบอกว่ามันจะทำให้แก๊สตึงตัวถูกไหมผมผมสรุปแบบนี้ถูกไหมแก๊สแล้วเวลาแก๊สตึงตัวเนี่ยหุ้นตัวหนึ่งที่มันจะได้ประโยชน์คือ
ถูกครับ ถูกครับ
บี เค วี ซึ่งเป็นบริษัทลูกของบ้านปู ผมสรุปแบบนี้ถูกไหม
ถูกต้องครับ
โอเคอ่ะงั้นเชิญพี่ปูต่อเลยครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้คือ logic ของเรานะ ที่เรา call กับ ซี พี เอฟ ไป วันนี้เราจะมา call เหมือนกันว่า proxy หุ้นไทย สอง ตัวนะครับ ก็คือ ซี พี เอฟ กับบ้านปูเนี่ยอาจจะได้ประโยชน์ในเชิงของการเจรจาการค้าของประเทศไทยและทั่วโลกนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกษตรกับพลังงานอ่ะเชิญพี่ปุ๊ลงรายละเอียดเชิงลึกนิดนึงครับ
ครับ ครับอ่าก็ก็อย่างเมื่อกี้ในเรื่องของก๊าซเนี่ยก็ก็อย่างเมื่อกี้ที่เรียนไปเลยนะครับแล้วก็มันก็อาจจะมีในเรื่องของถ่านหินนะครับซึ่งราคาตอนนี้ดูเหมือนมันไม่ลงตามน้ำมัน
อืม
ไม่ลงลงตาม
อืม
commodity อื่นๆอ่าสาเหตุเนี่ยเราเชื่อว่าในช่วงสั้นเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาจากการส่งออกของเอ่ออเมริกาและก็ออสเตรเลียซึ่งพยายามที่จะแบนในเรื่องของเรือจีน นะครับซึ่งตอนนี้เรือจีนเนี่ยมันคิดเป็นประมาณแบบ
อืม
สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใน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 การต่อใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันก็จะมีปัญหาว่าไอการส่งออกถ่านหินออกมาเนี่ยก็ทำได้จำกัด
อืม
นะครับเราก็เลยเชื่อว่าโอเคราคาถ่านหินก็เลยในในระยะสั้นอาจจะยืนได้นะครับเอ่อรวมกับแก๊สที่ขึ้น valuation อยู่ที่ลบสอง เอส ดี นะครับอ่าอ่าเดี๋ยวสิบหกเนี้ยจะมี dividend เอ็กซ์ ดี นะครับสามสิบอ่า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 สิบกว่าสตางค์นะครับก็ก็ได้ประมาณ
อืมสิบสอง
สามเปอร์เซ็นต์ อ่าสิบสองสตางค์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยดูว่าเอ๊ะเอ่อก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับตัวบ้านปู
อืม ครับ
แล้วตัวที่สองนะครับก็เป็น โอ อาร์ นะครับ โอ อาร์ เนี่ยเอ่อเล่นในระยะกลางๆนิดนึงนะครับ
อืม
ก็คือว่า พอราคาน้ำมันมันลงเนี่ย ตอนนี้กองทุนเนี่ยเก็บเอ่อเงินเข้ากองทุนเนี่ยเร็วเยอะมากนะครับตัวตัวดีเซลเนี่ยสามบาทต่อลิตรขนาดลดลดลดไปละบาทหนึ่งนะ เมื่อวันที่ยี่สิบแปดเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกับวันที่สี่นะครับ
อืม
รวมกันบาทหนึ่งเนี่ยก็ยังเก็บสามบาทแก๊สโซลีนก็อีกสามบาทนะครับตอนนี้โอ้โหเงินไหลเข้ากองทุนเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ สองพัน กว่าล้าน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า อีกสักห้าวีคเนี่ยกองทุนน้ำมันในส่วนของ Oil Account เนี่ยจะกลับมาเป็นบวกละ นะครับ
ห้าสัปดาห์เหรอพี่
แล้วก็อีก ห้าสัปดาห์เนี่ยจะเป็นบวกแล้ว
ที่มันลบมาตลอดหลายปีอะนะ มันลบมาตั้งแต่ สองสามปีอะนะ
ได้ อันนั้นคือเฉพาะ Oil Account นะแต่ถ้าจะเอา แอลพี
โอเค
จี Account ด้วยอาจจะสักอีกสักประมาณห้าเดือน นะครับห้าถึงหก
โอเค
เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอถ้ามันกลับมาเป็นบวกเนี่ยแล้วบวกได้สักระยะหนึ่งเนี่ยเราจะเห็น
เอาละ
เราเชื่อว่า รัฐบาลเนี่ยจะลอยตัว
Marketing Margin ไปละ
ใช่จะลอยตัวราคาน้ำมันดีเซลแล้วจะทำให้ค่าการตลาดเนี่ยมี
อืม
room ในการปรับขึ้น นะครับ
อืม
อพอค่าการตลาดปรับขึ้นปุ๊บอันนั้นได้ได้ในส่วนของ P แล้ว พวก retail oil เนี่ยจะได้ในส่วนของ Q ด้วยเพราะราคาน้ำมันปรับลงเนี่ยคนจะแห่เอารถออกมาใช้
คนเติมละ
นะครับอันนี้เป็น
เออ
pattern ของคนไทยเลย ทุกรอบที่ราคาน้ำมันลงแรงๆเนี่ยนะครับรถจะติด
เออ เออ
นะครับซึ่งในรอบนี้เนี่ยเราก็เชื่อว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ
<chuckles> อืม
ก็ได้ทั้ง P และ Q แล้วก็ valuation อยู่ที่ลบสอง เอส ดี นะครับทั้ง price per book แล้วก็ อี วี to EBITDA รวมถึงก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือนะครับเกี่ยวกับเรื่อง share buyback บ้างเรื่อง extra dividend บ้าง ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็น upside ละกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่ง
อืม
นะครับ
จริงๆใช่
ก็ก็เราก็เลยมองดูว่าโอเคบ้านปูกับ โอ อาร์ เนี่ยในในไม่ว่าเอ้ยมันจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราเดาไม่ถูกนะครับแต่ว่าได้ประโยชน์ครับ
อ่า ถูกต้องเลย อืม นะครับ อันนี้เป็น tactical call นะ คือ แต่อย่างวันนี้ระยะสั้นยอมรับก็คือสผ.ไทยออยล์นะครับ น่าจะเป็นตัวดึงนะครับ แต่ถ้ามันเป็นในเชิง tactical call เนี่ย เก้าสิบ วันตรงนี้เป็น เก้าสิบ วันแห่งการเจรจา ทุกคนอย่าคิดนะว่า เก้าสิบ วันนี่คือทุกคนใช้ชีวิตปกติไม่ใช่นะ เก้าสิบ วันนี้คุณจะเห็นข่าวเลยนะ แล้วเดี๋ยวเขาลงข่าวแน่นอนอ่ะ ไม่ต้องห่วงคนนี้เขาเจ้าพ่อข่าวอยู่แล้วสำหรับฝั่งตัวสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งเนี่ยครับ นี่ครับ ออกมาเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ผมเปิดให้ดูคร่าวๆนะครับ เวียดนาม ซึ่งอย่างที่ผมเคยแชร์กับคุณไปเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับว่าให้ดูเวียดนามเป็นหลักว่าขนาดเวียดนามที่เป็นประเทศที่เขาหมอบหมดทุกอย่างนะ เนี่ยเห็นไหมครับ เริ่มแล้วนะครับ ยู เอส agree to start trade talk แล้วนะครับ นี่ข่าวเพิ่งออกมาเมื่อเช้าวันนี้เลยนะฮะ แต่เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมค่อยมาว่ากัน แต่ผมกำลังจะบอกว่าหนึ่งในการเจรจานะครับ แน่นอนผม ผมคิดเลยว่าเอเชียเกือบทุกประเทศเนี่ยนะครับ สินค้าเกษตร แล้วก็พลังงาน ซึ่งเกษตรเราเอา ซี พี เอฟ เป็น proxy พลังงานเราเอาบ้านปูผ่าน บี เค วี proxy พี่ปุ๊ครับ แล้วพี่ปุ๊แตะนิดนึง มันถืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะพี่ผมจำไม่ได้ เจ็ดสิบห้า ป่ะ
อ่าประมาณประมาณเจ็ดสิบหกครับ
อ่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้ามันเป็นภาพแบบนี้ ความหมายคือ เอ่อ ผลประกอบการของตัวบ้านปูไตรมาสหนึ่งอาจจะยังไม่ได้มีเรื่องนี้เนาะ แต่ถ้าไตรมาสสองไตรมาสสามมันเริ่มดูดีขึ้น สมมติอันนี้เราไม่นับถ่านหินแล้วกันว่าถ่านหินมัน square เนาะ เรานับเฉพาะแก๊สเนี่ย ผลประกอบการบ้านปูมันจะเป็นยังไงพี่
คือคือเอ่อไตรมาสหนึ่งเนี่ยได้ประโยชน์จากหน้าหนาว นะครับที่ราคาแก๊สเนี่ยมันเฉลี่ยขึ้นมาเนี่ยอยู่ประมาณสักสี่เหรียญละ
โอเค
นะครับตอนนี้พอเกิด trade war เกิดขึ้นแล้วมันจริงๆอ่ะราคาแก๊สมันควรจะลง ไปแบบ
อืม
สู่ normal level ก็คือสาม สามเหรียญยี่สิบ สามเหรียญห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเนื่องจากมันเป็น off season แต่ว่าตอนนี้ราคาแก๊สมันยังยืนอยู่ประมาณสัก สามจุดแปด สามจุดเก้า อยู่ประมาณตรงนี้นะครับเพราะว่า
อืม
ในเรื่องของของไอตัว เราเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของ trade war ด้วยนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่ที่ค้ำเอาไว้แล้วก็ช่วงนี้ แอล เอ็น จี คนคน import จากอเมริกาเยอะมาก นะครับหลังจากหน้าหนาวไปก็เป็นช่วงเติมสต็อกกลับนะครับอเมริกาก็ส่งออกเยอะหลังจากที่ทรัมป์เนี่ยเข้ามารับตำแหน่งตั้งแต่เดือนมกราคมเนี่ยราคา แอล เอ็น จี ก็สูงมาโดยตลอดเออราคาราคาแก๊สในอเมริกาก็ปรับสูงขึ้นโดยตลอดนะครับ
อืม ครับ ครับ อืม โอเค ได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ วันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ
ครับสวัสดีครับ